สวัสดีค่ะอาจารย์เจ้าสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ พบกับ guisuijeeop นะคะ แล้วก็อาจารย์เจ้าอีกครั้งนะคะ วันนี้ถึงคิวราศีมังกรแล้วนะคะ นี้เราไปกันทั้งหมด 9 ราศีแล้วนะคะ ใกล้แล้วค่ะ ราศีที่ 10 และมังกรนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับดวงของปี 2567 ราศีมังกรจะเป็นยังไง อาจารย์เจ้าเตรียมเปิดไพ่แล้วค่ะ 12 ใบของเรา มาลุ้นกันค่ะมังกร
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เจ้าพร้อมแล้วสำหรับ การทำนายราศีมังกร การงานเป็นยังไงคะ
จ้ะ การงานปีนี้ติดขัดนะ
ติดขัด <laughs> ติดขัด
<laughs> ติดขัดปีนี้เหมือนกับว่าเราขยับขยายอะไรไม่ได้เลยค่ะ
อื
จะทำอะไรก็ติดปัญหา
ม
ถ้าทำงานประจำอยู่ก็ทำไปก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบออกหรือว่าอย่าเพิ่งรีบหางานเปลี่ยนงานใหม่ยังมันยังมีอุปสรรคอยู่อะค่ะใช่ใช่
อืม ทำไปก่อน ใช่
ค่ะ
ก็ในเมื่อ <laughs> เป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ก็อะไรที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ ก็อยากให้ทำไปก่อนนะคะแล้วทำให้แบบว่าก็ยังไม่ต้องคิดอะไรมาก
ใช
เพราะจริงๆอาจารย์ก็ไม่ได้บอกว่าเราจะทำอยู่มันจะไม่ดีนะไอ้สิ่งที่ทำอยู่อ่ะก็คือการงานก็คือดีอยู่แล้ว
่
แต่เพียงแต่ว่ายังไม่ต้องคิดจะหาอะไรทำใหม่อย่างนี้เนาะ
<laughs> ใช่อย่าเพิ่งลงทุนเพิ่ม
ค่ะโอเคใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ทำอันเดิมไปก่อน
ค่ะ แล้วการเงินล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
การเงินก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
อืม
ดูแล้วเหมือนกับ สิ่งที่เราคาดหวังไว้ในเรื่องการลงทุนนะคะหรือว่าการค้าการขายอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่เป็นตามหวังอะค่ะ
อืม
ใช่ มีปัญหาเหมือนกัน
มันอาจจะสอดคล้องกันก็ได้นะคะสำหรับการงานแล้วก็การเงินใช่ไหมคะในเมื่อการงานนะแบบ
มันจะมีช่วงที่เหมือนกับว่า เหมือนกับว่ามันจะดีแล้วก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสลับกันไปเนาะประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
ก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีสลับกันไปนะคะก็ระมัดระวังในการใช้จ่าย
ใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดี
<laughs> ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดีไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปเราอย่างที่บอกเหมือนเดิมเราจะมีการแก้ให้นะคะโอเคไม่ดีสองเรื่องแล้วนะเอาความรักบ้างดีกว่าจะดีไหมเนาะ
<laughs> เรื่องเงินนะ ความรัก โอ้ความรักดีค่ะ
อ่ะดีค่ะอุ้ยดีค่ะ
ความรักดีคนรักเนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่อืมเรียกว่าเอาใจใส่ดูแลเราเป็นอย่างดีอะค่ะ
ดีใจด้วยนะคะคุณมังกร
ใช่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ได้คู่ที่ดีนะคะแล้วสำหรับคนโสดล่ะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะคนโสดอาจารย์ดูแล้วก็น่าจะมีโอกาสที่ดีเหมือนกันนะ
อืม
อืมอันนี้ให้90เลยนะ
อันนี้มากที่สุดนะคะเท่าที่ดูมา
<laughs> ใช่ ให้90เลย
จริงเหรอคะ
จะเป็น คล้ายๆกับคนที่เรารู้จักกันมาก่อนด้วยค่ะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือว่า
อ่าอ่าอ่า
อายุเรากับเขาเนี่ยจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอะค่ะประมาณเนี้ยหรืออาจจะต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนากันก็ได้
อืม อุ้ยต่างชาติก็มีโอกาส
ใช่ ค่ะ
อืม
มีโอกาสที่ดีนะคะเรื่องคู่
อุ้ย ใครที่กำลังมองหาใครที่ยังโสดอยู่แล้วก็กำลังเหมือนศึกษาดูใจคบกับใครอยู่บ้างนะคะก็ลองดูนะคะว่ามีใครที่ตรงตาม
อืม อืม
ลักษณะอย่างที่อาจารย์เจ้าได้บอกมาไว้คุณก็อาจจะมองคนนั้นเป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่าอาจารย์นะคะให้ 90% นะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาโอเคดีค่ะแล้วสุขภาพล่ะคะจะดีกว่าความรักไหมนะ
ดี สุขภาพ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อาจจะสวนทาง
ให้ระวังเรื่อง เอ่อ ตากตามทำงานหนักนะคะสองก็คือเรื่องของ
อืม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 
อาจจะมีปัญหาเรื่องปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือปีนี้จะมีเกณฑ์ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำศัลยกรรมอะค่ะ
อืม อ๋อเหรอคะ
ก็คือจะได้จะมีเกณฑ์ผ่าตัดอะไรประมาณเนี้ย
เอออันนี้แปลก อันนี้อาจารย์เจ้านี่แต่พูดมานี่9ราศีนี้ราศีที่10แล้วไม่เคยพูดถึงเรื่องการศัลยกรรมอะไรเลยนะแต่ว่าราศีมังกรนี้แสดงว่าบางคนที่คิดจะเรื่องจะทำจะศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่ ใช่ใช่
อาจ
จะมีเกณฑ์จะได้ทำ
จะได้ทำแล้วทำแล้วมันจะดีไหม
ใช่ให้ทำไปเลยดีดี
อ๋อโอเคทำจะมีเกณฑ์จะทำทำไปเลยดี
ทำให้ทำไปเลย ถ้าคิดอยู่แล้วว่าจะทำนะคะให้ทำไปเลยทำแล้วดี
อือหือ
เป็นการแก้ดวงไปด้วยในตัวเอง
อ๋อโอเค
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะโอเคค่ะสำหรับราศีมังกรนี้ก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีเนาะสลับกันไปทีนี้อะไรที่ดีอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราเสริมดวงกันอะไรที่มีเราแก้ดวงกันด้วยวิธีไหนได้บ้างคะ
ค่ะ เสริมดวงนะคะอาจารย์ก็จะแนะนำให้ ทำบุญสังฆทาน
ค่ะ
ในวัด นะคะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยก็คือ
อืม
ทำบุญตามที่เรามีตามความเหมาะสมสถานภาพของเราอย่างเงี้ยค่ะ
สะดวกตามความสะดวกได้ไหมสะดวกแบบไหนจะไปทำที่วัดแบบไหนยังไงก็ได้เลยเอาเป็นว่าอันนี้เปิดกว้างสำหรับชาวราศีมังกรในการทำบุญเสริมดวงนะคะทำได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ชำระหนี้สงฆ์อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะหยอดตู้ทำบุญทุกอย่างได้เลยชำระหนี้สงฆ์อะไรก็ว่าไปค่าน้ำค่าไฟหรือว่าจะเป็นให้การศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้หมดเลย
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ โอเคยอดเยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับราศีมังกรนะคะก็ค่อนข้างจะครบหมดแล้วนะคะสำหรับราศีมังกรในปี67นี้นะคะ2567นะคะก็อาจารย์เจ้าได้บอกหมดแล้วนะคะก็ขอบคุณอาจารย์เจ้ามากค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณ ประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์